ร้อยตำรวจเอกติพลวาดโคกสูงร้อยเวรสอบสวนสภ.วังขอนแดงได้รับแจ้งจากอาสาสมัครกู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินทร์บุรีว่าเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงยี่สิบสองล้อไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนบรรทุกน้ำตาลเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ฉะเชิงเทรามีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายเป็นชายหนึ่งรายหญิงสองราย
พราหมณ์
ระหว่างหลักกิโลเมตรสองหนึ่งศูนย์บวกห้าร้อยถนนสายสามศูนย์สี่กบินทร์บุรีปักธงชัยก่อนถึงศาลพ่อโทนสองร้อยเมตรตำบลบุกรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีก่อนเสียหลักพลิกคว่ำถลายไปกับพื้นถนนจนเกิดประกายไฟก่อนที่ไฟจะลุกลามไหม้อย่างรวดเร็วด้านนายวิชาญบุญครุฑคนขับได้รับบาดเจ็บกระเด็นออกมาจากรถแต่นางสาวพัชราภรรยาที่นั่งมาเป็นเพื่อนด้วยนั้นถูกรถทับไม่สามารถออกมาได้จึงถูกไฟเผาจนเกรียมเสียชีวิตในห้องโดยสารในสภาพที่น่าสยดสยองจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถบรรทุกยี่สิบสองล้อคันดังกล่าวบรรทุกน้ำตาลมาจากอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเพื่อนำไปส่งที่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีขณะที่นายวิชาญขับมาถึงที่เกิดเหตุรถได้เสียการทรงตัวฉลับไปเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะจนเสียหลักตกไปข้างทางพลิกคว่ำก่อนที่รถบรรทุกจะพลิกคว่ำลื่นไหลครูดไปกับถนนจนเกิดประกายไฟแล้วเกิดไฟลุกไหม้เผาร่างนางสาวพัชราเสียชีวิตซึ่งร้อยเวรสอบสวนจะได้สอบปากคำนายวิชาญถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้โดยต้องรอให้นายวิชาญสามารถให้การได้
ร่างของ ผู้หญิง